ผู้มีพระคุณในชีวิต หม่ำน้ำตาไหล ไม่เคยทอดทิ้งจนนาทีสุดท้ายป่วยลาโลก คนแรกเปลี่ยนชีวิตตลกดัง หม่ำ จ๊กมก เผยผู้มีพระคุณ 4 คนในชีวิต สุดรักและเคารพ ไม่เคยทอดทิ้งผู้มีพระคุณคนแรก ทำชีวิตพลิก มือสั่นได้จับเงินหลายแสนครั้งแรก หม่ำ จ๊กมกตลกซุปตาเปิดเรื่องราวชีวิต ผ่านทาง YouTube เล่าเรื่องราวให้เอ็มบุษราคัมลูกสาวฟังว่า เคยคิดน้อยใจพ่อแม่ไม่รัก จนออกจากบ้าน คิดว่าจะไปตายเอาดาบหน้า ที่บ้านเขาขายไก่สด เราก็ไม่ทำ เขาเลยมองว่าขี้เกียจสันหลังยาว แต่จริงๆเราอัจฉริยะ เพชรก็คือเพชร มีเงินติดตัว 60-70 จากยโสธรเข้ากรุงเทพนั่งรถโบกรถมาลงสายใต้ นอนสายใต้ 2-3 คืน ไปสมัครเป็นคอนวอยวงลูกทุ่ง เขาเห็นพูดเก่งเลยให้เล่นตลกในวง ยังขำตัวเองเล่นตลกครั้งแรกเป็นจันทโครบ คนเต็มวัด อายขาสั่นไม่กล้าพูด บอกผมไม่พร้อม ผมขอเข้าไปก่อนได้ไหม คนก็ขำนึกว่าเป็นมุก ร้องลิเกร้องไม่ค่อยออก คนขำนึกว่ามุก จนครั้งที่2เริ่มกล้าเล่นจุดพลิกผันมาอยู่คณะเทพโพงาม มีเปียกปากน้ำโพเสียไปแล้ว พามา ความที่กล้าไม่กลัว เทพโพงามเลยเล่นเลย ใส่แล้วโดนเลย เล่นทุกอย่าง เขาตบหัวตบคืน เขาชอบเลย กับพี่น้อยโพงามก็เล่นถึงเนื้อถึงตัว จะปล้ำเลย จะเอาพี่น้อยท่าเดียว พี่เทพคอยห้าม มันลงล็อกพอดี กลายเป็นตลกดาวรุ่งยุคนั้นคนเดียวเลย 3-4 วันแรกได้ค่าตัววันละ 3,000 ถึง 4,000 บาททุกวัน เยอะมาก 2-3 เดือนพ่อกับแม่มานั่งนับเงินในเก๊ะ มีอยู่ 2-3 แสน ไม่เคยมีขนาดนั้น กลับมาตี 4 ตี 5 ก็นอนตื่นก็ไปทำงาน แม่ก็แอบเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าทีวีตู้เย็น พ่อกับแม่นับเงินมือสั่น เงินเกือบ 300,000 ยุคนั้นแม่บอกพ่อถ้าเรามีเงิน 30,000 กลับบ้านไปซื้อสำล้อถีบอยู่บ้าน เปิดร้านขายของชำดีกว่า แค่เงิน 2-3 หมื่นก็ไม่เคยเจอ รู้สึกชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว อยู่กับพี่เทพ 9 ปีออกมาตั้งคณะเองทะเลาะกันไหม หม่ำยืนยันไม่ได้ทะเลาะ ช่วงนั้นถ่ายหนังบ้านผีปอบบ่อยมาก ลางานจนเกรงใจเขา ถ่ายหนังเยอะมาก ผีปอบวิ่งจนเป็นไส้เลื่อน สังคังถลอก ใครดูหนังผีปอบภาคไหนเจอหม่ำวิ่งอย่างเดียว วิ่งวันละ 30,000 สมัยนั้นวิ่งขึ้นต้นไม้ วิ่งลงน้ำ วิ่งขึ้นศาลา วิ่งบนหลังคาหามาก ได้นอน 2 ชั่วโมง นอนในรถไปถ่ายหนังแล้วก็วิ่ง อยากพูดอะไรพูดไปไม่มีบท เขาให้ไปพากเอง อยู่กับพี่เทพ 3 ปี ก็มาอายุ 24-25 มั้งตอนนั้น ทีวีแล้วก็หนัง เซียนเรื่องหนังชอบดูหนังมาก เสี่ยเจียงให้โอกาสเรื่องแรกบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม ทะลุมาแหยมก็ทะลุอีก ชัยชนะอาจจะไม่ได้มาจากการต่อสู้ แต่มาจากความมุมานะ เอาใจใส่หมั่นฝึกฝน ลิสต์ชื่อผู้มีพระคุณในชีวิตหม่ำ เจ้าตัวบอกว่าคนแรกน่าจะเป็นเปียกปากน้ำโพ ไปตามตี 5บ้านไม่รู้จักไปตะโกนเรียกไอ้หม่ำอยู่หลังไหน ชาวบ้านตื่นมาด่าไม่สนใจ เขาเป็นคนเสียงดัง เดินเรียกทั้งซอย แล้วพาไปอยู่กับพี่เทพทำให้พลิกเปลี่ยน คนต่อมาพี่เทพลืมไม่ลง ไม่มีครั้งไหนไม่พูดถึง เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น เขาเข้าใจพ่อ พ่อก็เข้าใจเขา ล่าสุดมาโจ๊กตัดโจ๊กเขาก็มีความสุข พ่อก็มีความสุข เล่นกันอยู่สองคน บ้ากันอยู่สองคน เขามั่นใจตอนอยู่กับเราเราก็เหมือนกัน คนต่อมาพี่ตาปัญญา ให้ความเคารพเหมือนญาติ ไม่เหมือนพนักงาน เหมือนครอบครัว อยู่กันจนถึงตอนนี้ ใครมาชวนเราก็ไม่ไป เขาก็ไม่ได้ห้าม เขาปล่อยเซ็นก็เหมือนไม่ได้เซ็น ไม่เคยทำอะไรให้เสียถึงบริษัท ขอทำโจ๊กตัดโจ๊กเขาก็ให้ทำ อยากทำซุปเปอร์หม่ำก็ทำ ไม่ค่อยได้มายุ่งกับเขา เพราะเขาไว้ใจ ต่อมาเสี่ยเจียงให้โอกาสไว้ใจให้ทำหนัง เหมือนมีคาถาที่ปาก พูดอะไรผู้ใหญ่เชื่อว่าทำได้ เป็นอีกคนที่เคารพ เปรียบพี่เทพคือเสาเอก พี่ตาคือกำแพงไม่ให้ลมมาตี เสี่ยเจียงคือหลังคาไม่ให้ฝนตกลงมาเปียก พี่เปียกดูแลความมั่นคง ถ้ายังมีชีวิตอยู่ คิดถึงเขามาก น้ำตาไหล ไม่เคยทอดทิ้งพี่เปียกตั้งแต่ป่วยจนวินาทีสุดท้ายจนเสียชีวิต เป็นครอบครัว เขาดีกับพ่อมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด